ท่านคณิตเอี่ยมระหง นะครับ ร่วมกับท่านนายอำเภอบางบ่อ ท่านสสสมุทรปราการท่านสลินทิพย์ชัยสุรม นะครับ กำลัง
ท่านนายอำเภอ บางบ่อท่านสมชัยอมรวัฒนสวัสดิ์ ท่านสปีนี้นะครับ ท่านนายแพทย์สุภาพพวงภูลศิลป์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการท่านคณิตเอี่ยมระหง ประธานในพิธีได้เป็นประธาน ตัดริบบิ้นแพรคลุมป้าย และเป็นประธานปิดทองนมัสการ
รับฟังพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์ก่อนนะครับ ขณะนี้ท่านผู้ว่าการจังหวัดสมุทรปราการได้ทำพิธี
รำแก้บนหน้าองค์หลวงพ่อปานนี่ก็ คือรุ่นลอย
1,200 ขวดนะครับน้ำดื่ม